ความรักเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งสวยงามแต่ว่าเราเองก็ควรรักให้มันถูกที่ถูกคนด้วยนี่ครับไม่อย่างนั้นความรักมันก็ไม่ใช่สิ่งสวยงามนะครับ คลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงไม่มีภาพลามกหรืออนาจารแต่อย่างใดนะครับ เปิดเรื่องมานะครับก็จะเป็นพระเอกของเราเพิ่งจะเดินทางมาจากต่างจังหวัดแล้วมันเองก็จะเข้ามาพักที่บ้านพี่ชายของมันนะครับแล้วพอหลังจากเดินได้สักพักหนึ่งพระเอกของเราก็ได้มาถึงบ้านพี่ชายเรียบร้อยมันเองก็ได้กดออดหน้าบ้านแต่ว่าระหว่างที่รอคนเปิดประตูพระเอกของเราก็แอบคิดนะครับว่าวันนี้พี่สะใภ้อยู่หรือเปล่าแล้วสักพักหนึ่งก็เป็นพี่ชายของมันเปิดประตูออกมากล่าวทักทายนะครับตามด้วยนางเอกของเราวิ่งออกมาเหมือนกันจากนั้นทั้งสามคนก็เลยได้กล่าวทักทายกันแล้วก็ได้ชวนพระเอกของเราเข้ามาในบ้านนะครับพอเข้ามาถึงในบ้านพระเอกของเรานี่ก็เอาแต่มองนางเอกนะครับจนทางพี่ชายก็ได้บอกว่านายเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ยพระเอกของเราก็เลยปฏิเสธเลยนะครับว่าไม่มีอะไรจากนั้นนางเอกของเราก็เลยเอาขนมมาให้จากนั้นทางด้านพี่ชายของมันก็เลยได้ถามข่าวคุณพ่อคุณแม่นะครับเช้าวันต่อมานางเอกของเราก็เตรียมกับข้าวอยู่นะครับแล้วสักพักหนึ่งก็เป็นพระเอกของเราที่เพิ่งจะตื่นนอนมันเองก็แอบมามองนางเอกของเราอยู่ข้างหลังแต่ว่าพอมองไปได้สักพักหนึ่งนางเอกของเราก็หันมาจ้าเอพระเอกของเราก็ตกใจเลยนะครับนางเอกของเราก็เลยได้บอกว่าหิวแล้วเหรอรอแป๊บหนึ่งนะใกล้จะเสร็จแล้วจากนั้นนางเอกของเราก็เลยขอตัวทำกับข้าวต่อส่วนพระเอกของเราก็ยืนมองต่อเหมือนกันนะครับพอตกมาตอนเย็นนางเอกกับคุณสามีก็เตรียมตัวนอนหลับฝันดีนะครับแต่ว่าระหว่างนั้นนางเอกของเราก็อยากจะกวนคุณสามีแต่ว่าทางด้านคุณสามีก็ปฏิเสธแล้วก็ได้บ่นให้นางเอกของเรานิดนึงนะครับว่ามันเองเนี่ยทำงานเหนื่อยนางเอกของเราก็เลยแอบเซ็งนะครับจากนั้นเธอเองก็เลยจำใจนอนหลับฝันดีนะครับเช้าวันต่อมาทั้งสามคนก็มานั่งกินข้าวเช้าด้วยกันนะครับระหว่างนั้นทางด้านสามีนางเอกของเราก็ได้บอกว่าวันนี้ผมมีประชุมนะครับน่าจะกลับดึกหน่อยนางเอกของเราก็เลยได้บอกนะครับว่าประชุมอะไรครับวันนี้เขาก็บอกอยู่ว่าพายุจะเข้าฝนน่าจะตกหนักทางด้านคุณสามีก็ได้บอกนะครับว่าจะให้ผมทำยังไงล่ะก็มันเป็นประชุมสำคัญนี่นางเอกของเราได้ยินแบบนั้นก็เลยไม่พูดต่อนะครับก็เลยหันไปถามพระเอกของเราว่าวันนี้มีสอบหรือเปล่าพระเอกของเราก็เลยได้บอกนะครับว่าวันนี้เขาหยุดสอบนะครับเขาให้เวลาพักอ่านหนังสือนางเอกของเราก็เลยแอบพูดเหน็บคุณสามีเป็นนิดนึงนะครับว่าดีแล้วไม่เหมือนคนบางคนที่จะต้องมาเสี่ยงตากฝนหลังจากกินข้าวเสร็จทั้งสามคนก็ได้แยกย้ายกันนะครับส่วนพระเอกของเราเนี่ยก็มานั่งอ่านหนังสือต่อแล้วสักพักนึงนางเอกของเราก็เลยเดินเข้ามาบอกพระเอกของเรานะครับว่าเธอจะออกไปจ่ายตลาดเพราะว่ากลัวฝนจะตกฝากดูแลบ้านด้วยนะพระเอกของเราก็เลยได้บอกว่าได้เลยครับพี่เองก็รีบไปรีบกลับนะครับนางเอกของเราก็เลยได้ขอบคุณจากนั้นเธอเองก็เลยขอตัวออกไปจ่ายตลาดแต่พอนางเอกของเราเดินออกไปได้สักพักนึงนี่ครับพระเอกของเราก็เลยเดินออกมาส่องหน้าต่างนั่นเลยครับฝนตกค่อนข้างจะหนักพระเอกของเราก็เลยเดินออกมาดูนี่ครับว่านางเอกของเรากลับมาบ้านหรือยังพอเดินออกมาถึงหน้าประตูก็ได้จ้าเอกับนางเอกของเราเนี่ยที่กำลังตัวเปียกอยู่เธอเองก็เลยยืนบ่นให้พระเอกของเราฟังนะครับว่าจะถึงบ้านอยู่แล้วแต่ฝนดันมาตกซะก่อนแต่ว่าพระเอกของเราก็ไม่ตอบนะครับยืนจ้องหน้านางเอกของเราอย่างเดียวจนนางเอกของเราก็ได้ถามนะครับว่ามีอะไรหรือเปล่ายืนจ้องอย่างเดียวเลยพระเอกของเราก็เลยได้บอกว่าผมขอโทษนะครับจากนั้นมันเองก็เลยเดินตรงเข้ามานะเลยครับหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปนะครั บแต่หลังจากกินเวลาเสร็จสรรพเรียบร้อยนี่ครับทางด้านนางเอกของเราก็ไม่ได้โกรธพระเอกมีหนำซ้ำเธอยังถามด้วยนะครับว่าหิวหรือยังเดี๋ยวฉันไปทำกับข้าวให้นะจากนั้นนางเอกของเราก็รีบไปอาบน้ำแล้วมาทำกับข้าวให้กับพระเอกของเรานะครับแต่ว่าระหว่างที่ทำกับข้าวอยู่นี่ครับนางเอกของเราก็คิดถึงเรื่องเมื่อตะกี้อยู่ตลอดเวลาด้วยนะครับนั่นเลยครับนางเอกของเราแอบรู้สึกดีอยู่นิดนึงนั่นเองแล้วสักพักนึงนางเอกของเราก็ทำกับข้าวเรียบร้อยนี่ครับทั้งสองคนก็เลยมานั่งกินข้าวด้วยกันแล้วพอสักพักนึงหลังจากกินข้าวเสร็จนางเอกของเราก็เลยทำความสะอาดโต๊ะส่วนทางด้านพระเอกของเราก็แอบมายืนมองนางเอกเหมือนเดิมนี่ครับนางเอกของเราก็เลยหันมาถามว่ามีอะไรอีกพระเอกของเราก็เลยได้บอกนะครับว่าเมื่อกี้ผมขอโทษนี่ครับนางเอกของเราก็ยังไม่ทันได้ตอบนะครับพระเอกของเราก็เดินตรงเข้ามาเปิดอันติใส่ซึ่งนางเอกของเราก็ไม่ได้ว่าอะไรนะแหละครับหลังจากนั้นนางก็ได้กินเวลาไปนะครับหลังจากกินเวลาเสร็จสรรพเรียบร้อยนางเอกของเราก็ขอตัวไปอาบน้ำเตรียมตัวนอนหลับฝันดีแต่ว่าสักพักหนึ่งทางด้านคุณสามีก็โทรเข้ามานางเอกของเราก็เลยได้รับสายแล้วก็ได้ถามว่าคุณถึงไหนแล้วทางด้านคุณสามีก็ได้บอกนะครับว่าฝนตกหนักมากเลยไม่มีแท็กซี่เลยครับผมว่าวันนี้น่าจะดึกมากๆเลยครับคุณนอนก่อนได้เลยนะนางเอกของเราก็เลยได้บอกนะครับว่าโอเคค่ะคุณเองก็ระวังตัวด้วยนะจากนั้นทั้งสองคนก็เลยได้วางสายแล้วสักพักหนึ่งหลังจากที่นางเอกของเราวางสายพระเอกของเราก็เปิดประตูเข้ามาจะเปิดอันติใส่แต่ว่าทางด้านนางเอกของเราก็ปฏิเสธแล้วก็ได้บ่นให้พระเอกของเราไปนะครับจนมันเองเนี่ยก็รู้สึกผิดทางด้านพระเอกของเราก็เลยเดินกลับห้องนะครับแต่ว่าพอพระเอกของเราเดินออกไปได้สักพักหนึ่งนางเอกของเราก็นอนไม่หลับนะครับเพราะว่าในหัวเธอมีแต่เรื่องเมื่อกลางวันนะครับจนสักพักหนึ่งนางเอกของเราก็เลยตัดสินใจทำตามหัวใจตัวเองนะครับนางเอกของเราก็เลยเดินมาที่ห้องพระเอกพระเอกของเราก็เลยถามว่ามีอะไรหรอครับนางเอกของเราก็เลยได้บอกว่าขอเวลาแป๊บนึงนะนั่นแหละครับหลังจากนั้นนางก็ได้กินเวลาไปนะครับหลังจากกินเวลาเสร็จสรรพเรียบร้อยนางเอกของเราก็ได้บอกกับพระเอกนี่ครับว่าพรุ่งนี้ไปสอบรีบกลับมานะจะได้มีเวลาแล้วหลังจากนั้นหนังก็ได้ตัดจบลงนะครับหลังจากดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ